แต่แต่แต่ แต่
พวกเราสองคนก็เลยมีอะไรมาเซอร์ไพรส์เป็นอะไรหวา
อุ๊ยอะไรอะคะ
นๆเราเอง
อะไรเหรอคะ พร้อมจะไปชิมความหวานหรือยังคะ
พร้อมค่ะ
อย่าโดนหน้าเราก็พอ เธอไม่มีแรงเหรอ ไหนเธอบอกว่าเธอกล้ามใหญ่
ว้าวเป่าไว้ได้ไหมคะ
ร้อนเหรอคะ
เกือบมือไปแล้ว
หวานมาก หวานเจี๊ยบ
แกร็บมาสดพร้อมซิ่งนะคะช็อปของสดลดไปเลย สี่สิบเปอร์เซ็นต์
สลัดมัดใจพี่เชอร์
เฮ้ย อยากรู้ละสิว่าคู่นั้นเขาจะมาทำอะไร ถ้าอยากรู้ต้องเข้าไปดูวิดีโอ Grab มาสดพร้อมซิ่งใน YouTube Channel Grab ที เอช ค่ะ
เตรียมมารับความสดความอร่อยได้เลย
ไปดูเร็วๆ
เอ้ย
She say she wanna dance, but she don't know how to.
พอแล้ว อะไรขนาดนั้น จริงค่ะโอ้จริงลมแรงมาก อากาศเริ่มดีแล้วเพราะว่าก่อนบ่ายแล้ว ใช่ แดดเริ่มหายแล้ว ตาเริ่มปรือ พอท้องตึงหนังตาหย่อน
คนนี้เลยค่ะ
อะไรอ่ะ
ที่ลงทะเบียน greeting ออนไลน์กับลัตตาจริงๆ ขอคนที่ลงจริงๆนะ ก็ขอแจ้งชื่อมาอีกรอบได้ไหมคะ เพราะว่าตอนนี้ชื่อมันมั่วซั่วมากเลยค่ะ ขออีกรอบนะคะ ขออภัยในความไม่สะดวกนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ
สวัสดีค่ะทุกท่านก็คือตอนนี้ดิฉันกำลังจะนอนหลับใช่ไหม แล้วก็คือมีการบทสนทนาขึ้นมาหนึ่งบทสนทนา ซึ่งราตินน่ะก็บอกมาตลอดทั้งวันเลยว่าแชมพูครีมนวดฉันหายแชมพูครีมนี่แบบเออมันก็หายไปมันก็อาจจะหายเฉยๆก็ได้มั้งสรุปดิฉันแล้วก็เดินขึ้นมาแล้วก็สำลีหายจ้าทุกคนสำลีก็คือหายไปเลย เสร็จปุ๊บพี่คันนิ้งก็คือเดินเข้ามาในห้องตุ๊บ พี่ไม่รู้เลยว่าพี่จะล้างหน้ายังไงเพราะว่าสำลีพี่ก็หายแบบฮ่าพี่หนูสำลีก็หายสักพักหันไปถามปริมาปริมา อ อะไรหายบ้างไม่ได้บอกว่าสำลีฉันก็หายสรุปก็คือตอนนี้พ่อต้องความพี่ไทยก็คือครีมนวดหายจ้ะก็คือพวกฉันอะของหายทั้งห้องหาไม่เจอเพราะฉะนั้นใครเอาไปอะเอามาคืนด้วยนะคะ
เอามาคืนด้วยคุณพี่มันต้องใช้ของมันต้องใช้มันพันหมดเลย
พวกหนูไม่รู้จะเช็ดคือทุกวันนี้เช็ดทิชชู่เช็ดหน้าบอกเลยจริงๆปกติใช้สำลีอะอืม
จะร้องไห้แล้วค่ะยาสระผมยาสระผม
แล้วไม่ได้ออกไปไหน จริง เออ มันยังไม่หมดเลยค่ะ
ยังไม่ทันผสมน้ำใช้เลย
จริงคือมันหายไปไหนไม่รู้
สวัสดีค่ะทุกคนก็คือตอนนี้เราก็จะมาถามอีกหนึ่งคนที่เข้ามาในห้องเราบ่อยมากแล้วก็
ซีรีส์ต่อจากว่าด้วยเรื่องของหายค่ะ
จริงไปดูที่ Story People ได้นะคะก็คือเราจะมาถามคนนี้จ้ะ
ฮัลโหล
เธอเอาครีมนวดของฉันไปหรือเปล่า
โอ๊ย
รีมูเวอร์ด้วยสำลีด้วย
ฉันก็มีไม่ล่ะฉันจะไปขโมยทำไม
แต่มันหายมันหายไปแบบหายทั้งห้อง
เธอลืม
ไม่ลืมแกฉันจะไปลืมครีมนวดกับแชมพูไว้ที่ไหนปีโป้จะไปลืม cleansing ไว้ที่ไหนปีโป้คงเอา cleansing ออกไปแบบล้างล้างหน้าข้างนอกมั้งกรุงเทพไง
จริง สำลีก็อยู่ที่เดิม
ไม่แกฉันไม่พกขวดใหญ่ขนาดไปมันใหญ่แบบจะเป็นลิตรแล้วแม่
หรือว่า ฉันว่ามันต้องมีพลังงานบางอย่าง
อาจจะไม่ใช่คนที่เอาไป
โอเคเราจบซีรีส์ดีกว่ากลับห้อง กำลังจะไลฟ์จ้า
มาไลฟ์ด้วยกัน
ไปตามได้แอป I am สี่สิบแปด นะจ๊ะ
ตามได้
ไปไปตามได้
ค่ะ